สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and Will
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกครับ
ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังของนักแสดงชายที่คือฆ่าไม่ตาย
ฆ่าไม่ตาย
<laughs> คือฆ่าไม่ตาย
ต้องบอกว่านักแสดงในดวงใจของพี่น็อตหรือเปล่า นิโคลัสเคจ
<laughs> เล่นตั้งแต่แบบเฮียยังมีผมเต็ม
ต้องขอเมาส์มอยหน่อยนะว่า
<laughs> เออ
สำหรับนักแสดงนิโคลัสเคจเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงดีบ้างหนังดีบ้างหนังไม่ดีบ้าง แล้วก็บางเรื่องเขาก็ได้กระแสที่แบบบวกมาก คนชื่นชมมาก
อ่าฮะ
บางเรื่องก็คือแบบอะไร เหมือนแบบบางคนก็สงสัยว่าลดตัวไปเล่นหนังอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือตอนหลังอ่ะเขาจับจุดอย่างนี้พี่เห็นนะ ก็คือเขาไปกระแสหนังอินดี้ไปเลย เขาเชื่อในตัวผู้กำกับรุ่นใหม่อ่ะเหมือนตัวเขาอ่ะเขามองตัวเองเป็นวัตถุดิบที่พร้อมจะให้ผู้กำกับสายเลือดใหม่อ่ะอย่างเงี้ยเอามาใช้อ่ะ
เออ อืมคือเขาเขาเหมือนแบบเปิดโอกาสให้แบบหยิบตัวเขาเอาไปใช้เพื่อแบบสร้างชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ คือพอพอมันเป็นสายอินดี้อ่ะมันจะไม่ได้ถูกจำกัดคำว่า A A list และ B list แล้วไงคือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นอินดี้อ่ะมันเป็นหนังดีอ่ะมันเป็นแบบคือมองในแง่ของของการทำแบบคุณภาพดีกว่า
เออ อืม อืม
แล้วเขาก็เล่นได้หลากหลายจริงๆ
อืม อืม
ก็เลยถือว่านิโคลัสเคจเป็นอะไรที่แบบคือ comeback ได้ได้แบบ Amazing อ่ะ
แต่อย่างนี้สงสัยว่าบางทีเขารับแบบเรียกว่ารับมั่วซั่วได้ป่ะเพราะเราเราไปนึกภาพระหว่างของนิโคลัสเคจอะไปคล้ายๆกับมอร์แกนฟรีแมนแล้วก็แซมมานูเอลแจ็กสันอะที่เหมือนแบบรับแม่งไปหมดเลยอะ
ถ้าดูดีๆเขาจะไม่ได้เน้นบล็อกบัสเตอร์ถ้าหมวกเห็นนะหรือไม่มีใครเลือกเขาไม่รู้ <laughs> แต่ก็มีเล่นไง
อืม
ถ้าเปรียบเทียบของผู้กำกับก็ยังมีงานอยู่เหมือนเอ็มไนท์ชามาลานเงี้ย <laughs> ก็ก็ยังมีแฟนหรืออะไร
อ่า ก็คือชื่อเขาไงก็ยังขายได้อะ
เออชื่อยังขายได้ใช่
อ่าอย่างอ่าวิลลี่ใช่ป่ะวิลลี่วันเดอร์แลนด์อะไปดูได้นะใน Netflix ที่เราเคยคุยกันอยู่ในอ่าภาคก่อนนะอ่าวิลลี่ที่นิโคลัสเคจเล่นเนี่ยทั้งเรื่องอะไม่มีบทพูดไม่พูดสักคำเลยว่ะ <laughs> เราก็รอหาจังหวะแม่งจะมีพูดสักคำไหมแล้วแกก็เล่นแบบหน้าแข็งๆแบบคนหงุดหงิดเถื่อนๆเหมือนแบบอารมณ์สไตล์จอห์นวิกอะ
เออ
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 ก็ก็แปลกดีก็ตลกดีที่แบบเออแกก็มาเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ
คือต้องบอกว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้คือเรื่อง
เออใช่เข้าเรื่องก่อน
Dream Scenario อ่าเพราะว่า <laughs> ที่คุยมานานเนี่ยไม่ได้มีชื่อเลย เออช่างมันเถอะเป็นหนังนิโคลัสเคจอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันจำไว้อย่างนั้น
นี่ Dream Scenario เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะ
คือ เอ่อ Dream Scenario
คืนนี้จะฝันถึงผมเอ้ยไม่ใช่สิ
<laughs>
คืนนี้จงฝันถึงผม
อ๋อโอเคโอเค ที่หมวกถามว่าเออพี่อยากคุยเรื่องอะไรพี่บอกเฮ้ยเรื่องนี้เลยว่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันชวนให้นึกถึงย้อนกลับไปประมาณยุคแบบอินเทอร์เน็ตเกิดใหม่ๆอ่ะประมาณปีสองพันหกอ่ะ
อืม อืม อืม
มันมี internet myth เป็นเรื่องลึกลับของอินเทอร์เน็ตเว้ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะฝันถึงผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมคิ้วหนาๆอะไรเงี้ยแล้วเธออ่ะก็เขียนรูปประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปปรึกษาจิตแพทย์นะจิตแพทย์ก็อ๋อโอเคเก็บแฟ้มที่วาดเอาไว้ปรากฏว่าแฟ้มที่จิตแพทย์วางไว้เนี่ยมีคนไข้อีกคนมาเห็นบอกเฮ้ยคนนี้แหละฉันก็ฝันเห็นคนนี้เหมือนกันและคราวนี้แพทย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอเนี่ย
อ่า อ่า
สุดท้ายเขาก็เลยลองว่าเออให้เพื่อนที่เป็นที่เป็นจิตแพทย์เหมือนกันเนี่ยลองดูซิว่าคนไข้ของตัวเองอ่ะเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมปรากฏว่ามีคนอ้างว่าเห็นผู้ชายคนนี้เยอะมาก
อืม
จนเกิดเว็บไซต์ขึ้นมาว่า Ever Dream This Man และก็มีชื่อเล่นของเขาว่า
อืม
This Man เป็นรูปผู้ชายปากยิ้มคิ้วหนาๆ
อืม
แล้วเชื่อไหมว่ามีคนเคลมเป็นพันเลยว่าเคยฝันเห็นผู้ชายคนนี้
อ๋อ นึกว่าเคลมตัวเองว่าฉันคือคนนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<chuckles>
คือมีหลายคนคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นใครเขาเป็นแบบว่าเทพเจ้าเป็นก๊อดหรือเปล่าว่าทำไมถึงฝันบางคนก็บอกเออผู้ชายคนเนี้ยฝันมาหาฉันนะอะไรเงี้ยผู้หญิงก็บอกเออเขามาแนะนำมาคุยว่าฉันควรใช้ชีวิตยังไงคือพูดง่ายๆเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็แปลกมากที่คนเป็นพันเห็นฝันเห็นคนคนเดียวกัน
อืม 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 มัน มันมีโอกาสไหมที่แบบคนเนี้ยหน้าสไตล์ที่ common อ่ะ เหมือนเราเดินผ่านแล้วเรารู้สึกคนนี้คุ้นหน้าจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมันก็มีการคาดเดาเขาเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคอินเทอร์เน็ตเนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีการแบบตอบโต้ในกระดานสนทนา
ครับ อา
หลายๆกระดานสนทนา
อืม
ก็เกิด theory ขึ้นมาว่าไอ้คนนี้คือใครยังไง
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดเป็น internet hoax
อืม
พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการสร้างกระแสข่าวลือหรือไวรัล
อา
ในยุคแรกๆเลยนะตอนนั้นไวรัลยังแบบไม่ได้มีใครรู้จักไวรัลกันดีไง
อา อาอา
อ่าเป็นของอ่านักการตลาดอิตาลีเขาสร้างเว็บไซต์ไว้เนี่ยแหละ
อา
Ever Dream This Man นั่นแหละก็คือเป็นคนรวบรวมพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนเป็นตุเป็นตะเนื่องจากมันมีเรื่องทางจิตวิทยาที่คนเข้าใจว่าตัวเองเคย
อา อา
ฝันพอเห็นหน้าปุ๊บมันมีความละม้ายอ่ะเออ
อืม อืมอืม
นั่นแหละเลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็เป็นหนังอ่า Dream Scenario ที่นิโคลัสเคจมาเล่น
อืม อย่างนี้นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของเรื่อง Dream Scenario สักนิดหนึ่งแล้วกันเนอะ ว่ามันเป็นเรื่องราวของ Paul Matthews ก็คือ Nicolas Cage อ่า เขาเป็นเหมือนอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยแหละ ก็เป็นชายธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ที่อยู่ๆวันหนึ่งก็โด่งดังชั่วข้ามคืน ในตัวเรื่องอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวที่หักมุม ด้วยความที่เราเข้าใจว่ามันเป็นหนังของค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เนอะ
เขาให้นิยามว่า Dark Comedy ในเวอร์ชั่นของ เอ ทเวนตี้โฟร์ ก็จินตนาการแล้วกันว่า
อ่า
เอ ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยมันหนังก็จะแบบหนังดี
เออ
หนังดีหนังชิงรางวัลเฮ้ยแต่เรื่องนี้รีวิวดีมากเลยนะคือมีคนรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่งท้ายของพี่นิโคลัสเคจจริงๆเพราะว่าที่น้องหมวกบอกว่าเขาโด่งดังชั่วข้ามคืนก็หมายความว่าที่เราคุยกันว่ามีคนฝันเห็นเขาเป็นพันเนี่ย
อ่า
อ่ะแล้วก็ตัวเองดันติดลมบนไง
อืม
มันเป็นความรู้สึกเสียดสีของของพวกคนที่มาดังข้ามคืนด้วยการทำอะไรแปลกๆในในเนี่ยนึกออกไหม
อ่า อ่าอ่าอยู่ๆก็ดังขึ้นมามันก็ เข้ากับในยุคสมัยของยุคเนี้ยที่แบบ
เออมันจะเข้ากับยุคนี้
ใครๆก็เหมือนสามารถกลายเป็นคนดังได้แบบรวดเร็วมากอะไรเงี้ยชั่วข้ามคืนแล้วอยู่ๆก็มีชื่อเสียงขึ้นมาจนแบบก็คือมาเร็วไปเร็วอะ
อ่าใช่ อ่ะ
แล้วอยู่ๆก็จางหายแล้วก็ลืมไปอะ
คือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้พอตัวเอกอ่ะโอเคมันโอเคแหละที่มีคนฝันถึงแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ฝันดีอย่างเดียวมันเป็นฝันร้ายอ่ะแล้วคนที่ฝันร้ายก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึง คือมึงทำอะไรหน่อยดิมึงมาอยู่ในฝันกูอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเอกมันทำอะไรไม่ได้คือกูไม่เกี่ยว
เออ
นึกออกไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็ถูก
<chuckles>
force ว่าให้ต้องมาขอโทษต่อสาธารณะจริงๆมันมีเรื่องน่าคุยนะมันมากับยุคนี้เว้ยเขาเรียกว่า cancel culture คำเนี้ยต้องเป็นคำที่น่าศึกษานะเพราะตอนนี้กำลังดัง cancel Disney <laughs> ขอคุยหน่อยไม่พูดไม่ได้เอาเรามาคุยเรื่อง cancel culture ก่อนอย่างอย่างคนที่โดนน่ะ Taylor Swift อย่างเงี้ยก็โดนถูกไหมหรืออ่า
อืม
Kanye West ก็โดนแต่ที่ที่โดนหนักที่สุดอ่ะก็คือ Kevin Hart ที่เขาไม่ได้เป็น host ของไอออสการ์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือสิบปีก่อน Kevin Hart เคยเล่นมุกเกี่ยวกับ homophobia
อ่า
ก็คือแบบเหมือนไม่ได้ชอบเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยเกิดความรู้สึกแบบแต่คือเข้าใจว่ามันเป็นตลกเขาพยายามจะบอกว่าเออคือผมตลกนะอะไรเงี้ยแต่คนสมัยเนี้ยไม่โอเคไง
อ่า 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 อ่า
ก็เลยเกิดเกิดคำว่าเนี่ยไอ้ cancel culture ทุกคนแบน
อ่า
อ่านึกออกไหมอ่าแล้วก็แบนผ่านใคร Twitter ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้วไง
อ่า
แล้วรู้ไหมตอนนี้ใครครอง
อีลอนเนี่ย
ก็อีลอนแล้วตอนนี้คืออีลอนมีปัญหากับดิสนีย์ไง
เออ
เออแล้วดิสนีย์คิดว่าแบบเฮ้ยกูดิสนีย์ใหญ่นะเว้ยอีลอนทำแบบนี้เลย cancel <laughs> cancel Disney อีลอนไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่มันไฟเขียวตรงที่ว่าใน X เนี่ยมันมี tag cancel Disney
อืม
เพราะมีผู้บริหารดิสนีย์บอกว่าจากนี้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดของ character ในดิสนีย์จะเป็น แอล จี บี ที คิว plus แล้วคนก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยดิสนีย์ทำหนังเด็ก
อืม
แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเด็กจะเป็น แอล จี บี ที คิวมันไม่โอเค
อืม อืม
คนก็เลยแห่กัน unsubscribe คือพี่อยาก un มากเลยแต่เพิ่นพี่ก็ดูของพี่ชายพี่
<chuckles> ไม่แต่ส่วนตัวคือตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบปีหน้าจะต่อดีไหมว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันไม่ได้มาเกี่ยวกับพวกกระแสอะไรพวกนี้นะแค่ส่วนตัวแค่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะดู
ไป
<chuckles>
ตอนนี้มันเป็น message อย่างเดียวเลยไงแต่แต่คือมันก็เป็นอาวุธที่ดีและไม่ดีนะ
เออ อืม
ที่พูดถึงในกรณีเควินฮาร์ตอ่ะมันเป็นการทำลายชีวิตของแบบคนนึกออกใช่ไหม
อืม อืม อืม
แต่มาพูดถึงเรื่องดิสนีย์ก็เหมือนนะอ่ะเขาเขาแบบอยากจะให้ดิสนีย์ทำอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยปล่อยหนังให้แบบเขาได้ดูมั้งเถอะพอเขาเป็นคนขาวในประเทศอ่ะเขาก็รู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้แบบมีที่ให้เขาได้โอเคเราเป็นแฟนหนังเราก็รู้อยู่ว่า
อืม อืม
Marvel ของเราอะไรที่เราเคยชอบ Star Wars ของเราที่อุตส่าห์เก็บสะสมตอนนี้ความศักดิ์สิทธิ์แม่งหายไป
อืม
และราคาจะตกพวบๆ
<laughs>
ก็ไอเรื่อง cancel culture ก็คือน่าสนใจใครไปดูหนังเรื่องนี้มันอาจจะเป็นการเสียดสีที่ดีในยุคนี้
อืมก็มาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้จะไปดูกันหรือเปล่าครับ
ก็สำหรับพี่ก็ดูจากคะแนนแล้วแล้วก็ดูจากการที่พี่เป็นคนเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาเองก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ
โอเค ก็สำหรับตัวผมเองก็คิดว่าน่าจะไปดูเหมือนกัน ด้วยความที่เป็นหนังของค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เนอะแล้วก็สำหรับตัวหน้าหนังเนี่ยก็คิดว่ามีความน่าสนใจก็ส่วนตัวเราไม่ได้เป็นแฟนนิโคลัสเคจขนาดนั้น ถึงกับบางทีก็รู้สึกว่าแบบเขาเขาไม่ใช่ดาราที่เลือกหนังแล้วจะแบบดีทุกเรื่องอะ
อือฮึ
จนบางทีเราก็ไม่แน่ใจไงว่าแบบดูแล้วจะโอเคไหม แต่รอบเนี้ยจากการแสดงเอ่ยจากการดูตัวอย่างภาพยนตร์ แล้วก็ตัวค่ายเองเนี่ยโทนหนังอะไรอย่างเงี้ยมาซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่
ใครจะไปคิดอาจจะได้ชิงออสการ์จากเรื่องนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวต้องมานั่งดูกันนะครับโอเคก็สำหรับที่ท่องเที่ยวอ่าสถานที่เขาถ่ายเนี่ยเขาถ่ายอยู่ที่สองเมือง
เป็นเล่นเป็นเล่น อือฮึ
ซึ่งก็คือเมืองโตลอนโตที่อยู่ในแคนาดา แล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็คืออยู่ในสหรัฐอเมริกาชื่อเบอร์ลิงตัน
อ่าเบอร์ริงตัน
ไม่รู้พี่พี่น็อตเคยรู้จักไหม เคยได้ยินบ้างไหมเอ่ย
อยู่ที่ร้านไหนดีกว่า
อ่าเขาบอกว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในเวอร์มอนต์
อ่าโซนนั้นก็ไม่ได้ไปนะฮะ
อ่าก็ อ่าก็เขาบอกว่าเหมือนไม่ไกลมากจากโตลอนโตเนี่ยแหละเออนั่งรถไปก็แบบประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าประมาณนี้ก็เบอร์ลิงตันเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเวอร์มอนต์ห่างจากบอสตันสามชั่วโมงแล้วก็แต่จริงๆแล้วมันเป็นเมืองเล็กๆไงแต่เขามีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็
อ่าฮะ อืม
ขึ้นชื่อว่าแบบผู้คนยังเป็นมิตรแล้วก็ยังมีความปลอดภัยสูงแล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเก่าแก่มากเก่าเป็นอันดับห้าของอเมริกาแล้วก็ติดอันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในอเมริกาด้วย
นั่นก็คือมหาลัยเวอร์มอนต์
อ่ะใช่นั่นก็คือมหาลัยเอ่อเวอร์มอนต์ส่วนเป็นเมืองที่เหมือนขึ้นชื่อว่ามีความสวยงามพูดถึงธรรมชาติเยอะไม่ว่าจะเป็นความงดงามอ่าของทะเลสาบแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอ่าส่วนใหญ่ที่ผู้คนที่มาเยี่ยมชมที่เนี่ยเขาก็จะไปอ่าไปเยี่ยมชมน้ำตกอ่าในแองการาเพราะว่ามันอยู่ห่างไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงไง
อืม
แล้วก็เป็นเมืองขึ้นชื่อว่าธรรมชาติเนอะแล้วก็มันน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นเมืองที่แบบชิลๆอ่ะเหมือนไม่ต้องรีบเร่งรัดคนก็จะเหมือนแบบมันจะมีเส้นทางปั่นจักรยาน
ไอ้นี่มันเป็นเที่ยวแบบสายชิลนี่หว่า
ก็เอ่อเหมือนแบบซึมซับบรรยากาศท้องถิ่นเดินเลียบตลาดแล้วมันก็จะมีอย่างเช่นแบบ Church Street Marketplace อะไรเงี้ยที่มันทำแบบสร้างด้วยอิฐแดงแล้วก็มันมีโรงหมักเบียร์ขนาดเล็กของท้องถิ่นอะไรเงี้ยอ่ากินไอศครีมอะไรเงี้ยก็ดูแล้วก็น่าจะแบบสบายๆเนอะ
ถ้าไปไนแองการาฟอลก็น่าจะเป็น road trip นะ
เออ
ก็ถ้าใครจัดทริปก็อาจจะแวะไป
อืม
ไปที่เวอร์มอนต์ได้แล้วก็ไปที่เมืองเบอรินตันเนี่ย
บางทียังมีคนแนะนำบอกว่าให้ไปเที่ยวมหาวิทยาลัย
อ่า
<laughs> อันนี้จะเป็นยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราก็ติดตามได้ทางที่ช่องทาง Lighthouse Travel สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ